หัวเราะแต่เขา
เขาบอกว่า
ฮะเขาบอกว่าหยัง
คือหลายคือถ่ายรูปหลายใช่ปะ
เขาเว้าติ
แม่น
<laughs> เอาบ่แม่นนั่นนักมวยแล้วบอกเขาไปว่าเป็นสร้างภาพแล้ว
เป็นนักกล้อง
เอ อ เออเป็นมือกล้องแล้ว ถ่ายเขาบุ่นไป
ถ่ายเบิกหลายแล้วเบิ่ง
มวยก็บ่ซ้อม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายเบิกหลายแล้ว
นะ เฮ้ย <laughs> รูปหม่ำต้นน่ะนะว่ารูปเม่น <laughs>
เอ้ย เบิ่งแล้วรูปนี้ก็ได้
ใช่รูปใด
แป๊บนะ นี่ ดีเลยนะ ปึ๊กปัง
ปัง
นี่ด้วย
อิหยัง
เทไหม
เท่พูดนี่พูดใดทายโอ้
เทไหม ถ่ายเบิดเหรอ
เออถ่ายเบิดละถ่ายเอา มวยบ่ซ้อมมื้อนี้เป็นตากล้องมื้อนี้ <laughs> ว่าน่ะถ่ายรูปเจ้าของพร้อม
ถ่ายรูปกับ FC หน่อย
เอาคือ FC ถ่ายรูปกับ FC ด้วยเหรอ
ถ่ายรูปกับ FC
เออเอา
เออเดี๋ยวอู้ซูมไว้เกิน ถ่ายรูปกับ FC
นี่
นะเดี๋ยวเอารูปไปโพสต์ทุกคนโหลดได้แล้วก็บอกถ่ายรูปนำกัน
เออ จักผู้ใดสิอยู่ในนั้นแน่บัดนี้
เอ้าบัดทุกคนที่มองเนาะ
FC เอ อเอา
มันบอก
มีแต่คนเบิ่งมันมาสิอยู่ในนั้นเบิดเลย
แมน
เออ
คนเบิ่งคลิปนี้ก็ถ่ายรูปนำกันแล้ว
แต่ว่าตอนนี้บ่ถ่ายรูปให้เขาแล้วไปหาถ่ายรูปให้เขาพุ่นน่ะ
อู้เบิดแล้วเขาบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
อ๋อเขาบอกพอแล้วถ่ายหลายแล้วแต่
แต่เฮาม่วนได้เฮามักถ่ายรูปอยู่
เนี่ย
รูปเกือบเต็ม
ได้ ถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูปกับ FC
หมาก็ถ่ายติ
มากระทายเดี๋ยว
แต่
นี่เดี๋ยวมากระทาย
เฮ้ย
นี่
นี่ได้มา
ดาราได้มา ดูเอาคอขึ้นแบบ
มาเป็นดารา เออ
โพสแบบ
ได้เฮ็ดจังใดก็มาเองได้โอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดจังใดก็เอาไหม เออว่ะมารีก็คือหมาอยู่เนี่ยเนาะ <laughs> ซ้อมเสร็จไป
ซ้อมเสร็จแล้วอุ้ย
ยังไม่ได้เล่น
เบิ้งกามขึ้นเลยเด้เหมือนเล่น
ไม่ใช่กล้ามไขมัน
กองมันหนักเลย
<laughs> เออกล่องมันหนักเออเอายกเวทไปในตัว นี่นี่ <laughs> ยังไม่ได้เล่นกล้ามท้องใช่ไหม
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ขี้โพไม่ได้ขี้โพ ไปถ่ายรูปไป
ดำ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 
ว่าน่ะเอินมาพร้อม
ดำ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 มานี่
โอ้ย
อย่า
บอกมัน
ฟ้ามาอย่าฟ้ามา
มารีบอกชูสองนิ้วน้ำไหม มารีบอกชูสองนิ้วน้ำ
ดำดำดำ ชูสองนิ้ว เอ้ยก็มาไกลด้วยก็มาไกลด้วย
คือมาไกลแท้คือมาไกลแท้
ดำดำดำ นั่นนั่นนั่นมองกล้อง
พอแล้วกล้องเขาสิเต็ม
บ่ได้มองกล้องเลย
เล่น
เอ้ยตรงนี้คนน่ารักอะ
แต่ นะ เอองามงาม ดังหมามันคือดังมาลี
หาวเบื่อมารีแล้วหาว เฮ้ยคืออันเนี้ย
อีโมจิด้วยนะมันเนียดหน้าตาอีโมจิเลย
อุ้ย คือ น่ากลัวเลยอ่ะมัน
ไอ้หมาอันสุนัขจิ้งจอกเหรอเออสุนัขจิ้งจอกใช่
บ่แม่นมาป่า เออโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
<laughs>
นี่สมากินเหรอ
อืมมันหิวมาเนี่ย <laughs> เอาละมาหาถ่ายรูปให้เขาละ